สุดน้ำว่างเจอสะให้อกน้ำตาไหลท่วมองทหารสู้ชายแดนละหลายปีเนิ่นนานรบมาแหลกลานไม่เคยแพ้ใครสนามรบชายแดนมีดองควันเป็นแล้วพี่ยังยัดยืนในเก่งกาในกล้ามาทั่วทินป้องสิทธิ์ของไทยไม่เคยพ่ายไกลในแดนสงครามแต่แล้วทำไมสนามใจ รักพี่ แต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่รักมากกี่ปีต้องมีความรักข้าสิหัวใจแทรกใส่คุกคามเขาเมื่อที่สามแย่งชิงรักไปเลือมองสองมือเคยป้องกันชาติแต่ไม่บังอาจป้องกันหัวใจตามสงครามจริงและพี่เคยมีชัย สงครามใจและพี่ชายยามเจอกระสุนปืนคนละพี่ทนสู้ได้แต่ต้องมาตายด้วยกระสุนเงินต้องลักน้ำตาละสุดข้าบาดเชิญคงไม่กล้าเดินไปร่วมงาน กินดอก สุขเถิดน้องเถิดน้องมันกินดอกยิ่งใหญ่ทหารไทยผู้นี้มีได้แค่ฝันสนามรักนั้นอายย่อมยกทุ่งขาวสงครามใจของเขา แค่น้องเขา บ่มี ปืน ขอบคุณครับ
ไปกันต่อกับน้องน้ำมูลโตเกียวมิวสิคครับหนุ่มน้อยจากสกลนคร
เสียแรงรักมากเธอเพียงกาผ่านแทบไม่เชื่อสายตา อยู่รักกันดีๆยังไม่ถึงปีก็เริ่มมีปัญหา มาจากคนไหนเธอเป็นใครก็ไม่ว่าเกี่ยวตา เขาคว้างเขาโยนเจ้ามาน้ำตาอาบหน้าฉันเป็นคนเช็ดเอาเห็นเธอเศร้าฉันยังว่ามาเช็ดน้ำตาเธอน้องยังมองเศร้าเก้าสี หยุดน้ำตาเจ้าไปเพียงเท่านี้ยังมีพี่ผู้รองรับกับผู้ใจสานวลนางคิดว่าเขาฝันร้าย เสียแรงรักเธอฉันมอบให้เธอหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ฝากกายฝากดวงชีวันให้แก่จอมขวัญเพื่อไว้วางใจ ไม่ไว้ยามเจ็บป่วยอาศัยเธอด้วยมากกว่าใครใคร ผู้ร้องเจ้าก็ไม่สนใจวันคืนไม่ได้เพราะเราไปเชื่อเขา โอ้ยตายแน่ๆเป็นเหมือนไม้แก่ไม่มีร่มมีเงาข้าฝ่ายอินไม้ต้นเก่ามันช่างเหมือนเรามีกับฟางหินใจ เขาคือไม่ไปเหลี่ยมน้ำจากเคยเมื่อยไปเบิดทุกด้านของข้าตั้งแต่ต่าง ตั้งแต่ก่อนก่อนจะเป็นผู้ภัยอายยังปอบประโลมใจบัดนี้ไผ่นอนางสิเขียวมองในตา ซอยพี่ชายบัดยามกลัวมาเอ ขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจจากบ้านหาดอนน้ำอุ่นด้วยนะครับ จากไปยิ่งครับผม น้องอาโตเกียวมิวสิค
ไปกันต่อกับน้องครับโตเกียวมิวสิค
เห็นเธอนุ่งกางเกงยีนจนว่าเห็นตอนสิ้นตีนออกมาเป็นรอส่วนบนก็สวดจุนพูนส่วนล่างก็มารุนมาส่วนเธอเดนองกางเกงฟิตจนเป็นครองได้แต่ยืนแต่แลมองภาพนน้องบาดใจ ยี่ห้อยังเด้น้องลาบอกให้เถิดนาสิซื้อมาให้ไหม ใส่แล้วให้ก็วัดขนาดมาสิจากกี่บาทสิซื้อให้ซ้ำไว้ ไม่ว่าจะดูมุมไหนแค่นึกเอาที่ใจก็รู้ได้ตลอดตัวหากเป็นห่วงเป็นห่วงป่านซุ่มงุ้มหินจนอยากกลายเป็นหญิงในสวนคิงดองในห้อง มองมีคนของแล้วไปงามและใหญ่จังสีมีแล้วไปนอสวดหมอต่อนวลจุมป่านซุ่มงุ้มหินอันบ่มีกางเกงยีนที่ซ้ำได้เด้นอ มักเด้มักสาวใส่ยีนอายบ่ได้อ่านยินที่สิ้นมาลอตา บ่ดูกะสิมาตายซากันบ่อยากกะสิมาลวงตา ใส่โชโยโยโนราบ่ได้ดอกลาเพราะตายมันเห็น เป็นกุ้งเต้น กุ้งเต้นละตาเนี่ยตาฟ้ากะพ่อยานดอกลาอย่ามาคาใส่ใจ ย่อมโยกย้ายโยกย้ายระเบียดแบ่งเห็นสัตว์ใจมันขัดในสวงจุดกงหานางน้องอยากได้เด้อยากได้นอนในห้องไว้ในห้องเป็นแฟนร่วมบอนอยากสนเนื้ออ่อนตอนลมไหลดื่มกินยินทอดแล้วทอดแล้วโอ้ยงามดังจันทรางามสมตำในตา มักสาวเสียยินเด มักเดมักสาวเสียยินอายบ่ได้อ่านกินแต่สิ่งมันลอตา พอดูกะสิมาตายซากันบ่อยากกะสิมาลวงตา ใส่โชโยโยดูรามบ่ได้ดอกละเพราะตายมันเห็นเป็นกุ้งเต้น กุ้งเต้นละตาเดียตาฟ้ากะบ่ยานดอกลาอย่ามาทาใส่ชายย่ำโยกง่ายโยกง่ายแล้วเบียดเป็นเห็นสัตว์ใจมันขัดในสู้จนพวกหานางนองอยากได้เด้อยากได้นอนในห้องไว้ในห้องเป็นแฟนร่วมบอนอยากสนอ่อนตอนลมไหลดื่มกินยี พอแล้วพอแล้วไอ้งามดังจันทรางามจนจำในตา มาสาวเซยินเด
ไปกันต่อกับเจ้าพ่อพญาเสื้อ น้องกองว่าอยู่โตเกียวมิวสิคครับ
เธออยู่บ้านหลังโตอนุอาฉันนอนหน้าบ้านเรือนเมืองนางโลเธอร่ำเรียนภาคเพียรไม่เป็นครู ฉันพอโทสมองเสียจริงเราเธอไปเรียนขัดไปหน้ามันน่าเศร้า ดามดวงดาวเราคนห่างต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดี ส่วนตัวพี่มองคนคนทำงานเหลือใจละ ใจละเห็นจ้องกับทุก ตายไหลยาวคิดเห็นเขาตะกี้เขาเล่นห่วมกัน ตัวไอ้นั้นเรียนอยู่พอสั่งตัวนอนผู้คนงามอยู่พอสั่งเนื้อนอน สองเขาเอาน้ำกันคักแน่พอลืมกันคักแท้คำมันหลักความ นี่น้ำท่วมน้ำเห็นขี้หลังชักในบัดในบ่ายคนนี้มีอาสร้างเรื่องนั่งนอน ตั้งห้องแม่พี่ผลมาน้ำตาพี่ไหลอาบลงไปนะ
เอวมาเอวมา
โอ้ วาสนาโนมาลีกาส่วนน้องยาหงทอง
เสียงมาเอวมามา
ขอบอกให้ถึงมาหน่อยเจ้าแม่คุณน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแล ได้เวลาต้องไปปานกันแท้ไม่ว่าแบ่งแห่ลงน้ำตามเลย ผมเขาไอ้ยาไปหวังเขาเลยเขาผู้ชายในเขาที่กลางต้องน้อยก็ถอยได้คู่ รอเลี้ยงส่งไปตามหงหากินใจเขาเป็นสาวคุกที่ซ้ำได้โดนนี่ ดำชีเท่านั้น ไอ้คิดเห็นตะกี้ยังไม่น้องอยู่นะ คิดอำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เขายังเล็กเทว่าลืมนางนองสองเขาเอาน้ำกันอมอมดินกระบอกต้นเนี้ยอยู่พ้นแม่รอเทียง นกเอียงเพียงทวนตัวที่ห่างกันมาหลายปีเทว่ามีวันเลย ลงเพื่อนละเพื่อนในช่วงเดินเลย มาข้างหลายเด็กสวยแค่จังเลย หนุ่มชาวนาได้แต่มองเฉยๆใจอยากออกเลยบอกกล้าเอ่ยวาจา ชาวนาอย่างเราเฝ้าแอบมองแล้วพี่เจ็บแสบไม่แน่อีกลาย หัวใจคงได้แต่มันไม้เห็นผู้เดินไกลไปสอนนักเรียน เรียนหลายมืออยากไปเรียนหนังสือ น้องคือเจ้าแนวหักบอกกล้าเว่าเฮานั้นเข้าสกุลใส่ว่าวนแอบเป็นผู้มองหาวาสนาชาวนา สิ่งส่งพบเราเพียงนี้
ไปกันต่อครับ
เราเพื่อนเจ้าของถือคน
เจ้าของเพลงมาแล้ววิเชียรชัยเลอร์โตเกียวมิวสิค
ไอ้คุยว่าแข่งครับ
บ่แข่งกระช่างดอก ใส่ลิ้นกินยาวก็ได้ดอก
ภาษาอังกฤษพุทธพิปอไปบ่สู้กับไผยาวน้อยสั่นเบาบ่เก่งฟ้าจะเด่นสักชันไม่ใช่ลูกครึ่งพึ่งคนอื่นก็แล้วกันสี่คำสั้นๆอายคุยบ่แข็ง อยากได้ฝรั่งจังผู้เจ้าผู้ใหญ่ให้อายเป็นไก่ภาษาไม่แข็งแรงเบาบ่เก่งคนรุ่นเก่าเบิดแหงให้เป็นสะพานยานเจ้านอนใส่แหงอยากใส่เจ้าบ่แหงแต่ไอเบาบ่เก่ง เอ้า ไอ้คุยบ่แข็งไอ้คุยบ่แข็งไอ้เบาบ่เก่งอย่าลงเต็งเซ็งเบาซื่อๆหลอนๆไอ้คุยบ่แข็งไอ้คุยบ่แข็งไอ้เบาบ่เก่งอย่าเห็นหน้าแข็งภาษาไทยยังอ่อนไทยหรือฝรั่งบอนยังคือกองฟอนสิให้ไอ้เบาสิหัดเบาสามก้อนจะเป็นตาตายหลายทอนอยากมีผัวฝรั่ง เบาบ่เก่งบ่กล้าเซ็งกับไอ้ไอ้เลือกเป็นไก่ปิดกิจการตามสั่ง แล้วแต่เจ้าสิเอาไทยหรือฝรั่งไอ้คุยบ่แข็งอย่าแกล้งกลางใส่คือใส่ ฝรั่ง ไอ้จังสิคุยแอบ บัดเดี๋ยวห้องโดนแล้วผลงานเพลงจากอัลบั้มชุดแรกครับหลงแน่ขออภัยละกันครับ
ลองตั้งแต่เป็นบ่าวผู้นาตั้งแต่อายุ18 ปี
ตอนนี้28 ปี
แดนเซอร์หนาเวทีขอเสียงหน่อยจ้า
ไอ้คุยบ่แข็งไอ้เบาบ่เก่งอย่าลงเป็นสิ่งเบาซื่อๆหลอดๆไอ้คุยบ่แข็งไอ้คุยบ่แข็งไอ้เบาบ่เก่งอย่าเห็นหน้าแข็งภาษาไทยยังอ่อนไทยหรือฝรั่งคนยังคือกองก้อนสิให้ไอ้เบาสิหัดเบาสากอนอย่าเป็นตาตายหลายทอนอยากมีผัวฝรั่ง เบาบ่เก่งบ่กล้าเซ็งเข้าไปไอ้เลิกเป็นไก่ปิดกิจการตามสั่ง แล้วแต่เจ้าสิเอาไทยหรือฝรั่งไอ้คุยบ่แข็งอย่าแข็งกลางใส่คือสังกับสาวฝรั่งป้า ไอ้คุยบ่แข็งไอ้คุยบ่แข็งไอ้เบาบ่เก่งอย่าลงเป็นสิ่งเบาซื่อๆตลอดไอ้คุยบ่แข็งไอ้คุยบ่แข็งไอ้เบาบ่เก่งอย่าเห็นหน้าแข็งภาษาไทยยังอ่อนไอ้เรือฝรั่งบอนยังคือกองบอนสิให้ไอ้เบาสิหัดเบาสากอนอย่าเป็นตาตายหลายทอนอยากมีผัวฝรั่ง ผลงานเพลงไอ้คุยบ่แข็งครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับผม
สวดสวดครับพี่น้อง สวัสดีครับโตเกียวมิวสิค
เป็นยังไงครับไอ้
ปาดคนคือมาหลายแท้คือมาหลายแท้
ว่าอย่างงั้นสวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีครับโอ้ไม่โจอะไรอะไรเหลียงเออเฮ้อเหมือนพระแต่ไม่ใช่พระ
หลวงพ่อ
บอแมน
อีหยังล่ะ
โตเกียวมิวสิค
โอ้แม่นี่ลีนะ
เออเหลืองคักเหลืองแน่คัก
ปาดเหลียงเออเฮ้อบ่เป็นบักอื้อ
บ่เหลียงจังไดเขามาตามคอนเสียเปียงขอนแก่น
คอนเซ็ปต์ว่าจังไหน
ดอกคูณเสียงแค้นกับเหลืองคือยังดอกคูณนี่แหล้วคุณพี่
โอ้โหสุดยอดมาก
ของเขากับมีสโลแกนด้วยกันเด้
ไหนครับ
สโลแกนว่าไหนเงี้ย
เอาไว้จังไหนก่อนเหรอ
ฮะ
เอาที่เจ้าตั้งไว้ไหนก่อน
อันไหน
เอาบ่เห็นบ่แมนบ่มีว่าทำไม
บ่เสือกะจะควมจะไก่
แมน
ไอ้อ้อ
ค่ายอ้อครับพี่น้อง
อันนี้ก็นึงนักแสดงได้พี่น้องเนี่ย
ไหนเขาเห็นหนังกันเหรอเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเห็นหนังกันเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อ
ข้าเจ้ากำลังหมอบมาไล่หมอบมาไล่หมอบมาไล่
คุยกับแฟน
FC เพิ่นหลาย FC เพิ่นหลาย
หลายแห้งครับ
ได้พูดอันนี้พูดได้นี่
เอ้ย
โอ้ยกล้องพ่อพญาเสื่องตัวนี้
โอ้ย
แม่นบอเป็นรอบพ่อใหญ่บิ๊ก
แมนครับผม
อันพ่อพญาหำเขี้ยวดิ
บอกพญาหำเขี้ยวพญาเซิง
พ่อพญาเสื่อง
อ๋อ
เง่าเง่าต่อเง่าไผ่เง่ากันรุ่นนี้
เขาเออเพราะ
อันนี้พญาเสริงและอันนี้พญาอะไรครับเนี่ย
ฮะ ครับ เสริงคือกันนะแต่ว่ามันไม่มีสระเอิงเป็นเซิงฮะ
สุดยอดมากครับโตเกียวมิวสิกมาสร้างความสุขให้พี่ให้น้อง
โอ้ ครับผม เร็วมาก
ยังไม่ทันได้กลับได้แม่นบ่
แมนครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี้มีเซอร์ไพรส์อีกอยู่
ยัง
อ้าว
โตเกียวมิวสิกร่วมกับสาวน้อยลำเพลินโชว์มีโชว์พิเศษในค่ำคืนนี้ระหว่างโตเกียวมิวสิกกับใครเอ่ยนะ
โอ้ โอ้
รอลุ้นกัน
มีเป็นบอนี่
รอลุ้นกัน
ตั๋วบอ
บ่ตัวบ่ตัว
บอตั๋ว
แล้วก็นะฮะโตเกียวมิวสิกพี่น้องอยากให้มาอีกบ่ครับ อยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาอีกบ่ครับ เจอกันอีก 28 มิถุนาปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครั้งครับ
ครับผมที่นี่ใช่ไหมครับ ที่ไหนฮะ
น่าจะที่นี่
น่าจะนะที่นี่ขึ้นอยู่กับผอ.นะฮะ
มองเก้าตีครับพี่โจ
น่าจะมองเก้า
แมนมองเก้าบังลา
แต่ว่าบอท่านได้คุยกับผอ.ดิ
โอ้คุณ
ผอ. ย่อมาจากอีหยังเงี้ย
ผัว EL
มันบ่แมนผู้อำนวยการ
โอ้ย ผู้อำนวยการบอก
แมนครับผม
MD ก็อะไรนะกรรมการผู้จัดการผอ.แสดงว่าเจ้าถนัดคำย่อไปว่าปปงแปลว่าหยัง
ปปง
แม่หยังเร็วๆเร็วๆปปง
โอ้ยบ่หูน้ำเหลวเงียบป
ปปาเงินสด
เงียบก่อน
ปปาเงินสด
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 ถูกต้อง
ปปง
ปห้าปปปนี่อะไรฮะ
จะไปถามผมนี่ผมนี่ถามขึ้น
ถามว่า
รปภ.ย่อมาจาก
รปภ.รักษาความปลอดภัย
รับปิดพัก
โอ้ยบ่มีเนตีหัวมานำเว้ย
เออผู้ใดเอาแนวตีหัว
ปาดเมืองไม่ได้ผู้จบมีแต่ผู้งามเนาะ
ปาดนี่ล่ะ
สุดยอดมาเต็มวงจริงๆวันนี้จัดเต็ม
ปาด
สุดยอดเอ้าวิเชียรชัยเลิศตะเดโอ้ สุดยอดมากสุดยอดลำซิ่ง
โอ้
ปีนี้มาประจำอยู่กับน้องบิ๊กเนาะ
หลังเอามาผิด
สุดยอดน้องยูริ น้องพอชรอตัวนี้สุดยอดทีมงานสุดยอดเลยน้องบิ๊ก สุดยอดครับดีใจ
วันที่28มิถุนายนมาอีกกันบ่
แมนครับ
ไม่ยังระบาด
I said that side of your
มันบอกว่าถือคนดอกแอนนี่ลูกแอนนี่มานี่ลูกมันบอกถือคนมันต้องเหลือคนนี้
Hello
มา นี่คนนี้คนนี้จังแม่
Oh,
Hello
hello.
สวัสดีค่ะ
Okay, listen here, okay.
Yes ฮะ
What's your name?
My name is Annie
ฮะ
and
อันนี้โอเค
yeah
My name ยาว ยาวสองกำครึ่งโอเค
Wow ยาซองกับเค ยาวอีหลีบ่
อีลีนั่นแล้ว
Up
โอเค you please you follow me โอเค
Yes okay เมียมัน
ยกยกยก
ข่อยหัวแต่เฮ็ดนม
ยกนี่ล่ะ
โอเค
โทษโทษโทษอ๋อขอโทษเวลาเพราะว่า
มันบ่ได้ร้อยตะเกิบได้ไอเอ้ยกินมันก็ร้อยออกมากันได้เดี๋ยวนี้
ฮัลโหล
อ๋อ
ฮัลโหลว่าไงนะครับ
น้องเขาโพสต์เฮ็ดนมมากน่ะแหละเฮ้ย
ฮัลโหลผอเหรอผอตอนนี้คนแน่นขนาดเลยครับผมยอดบริจาคที่คุณโจเนี่ยมอบให้น่าจะประมาณหลายแสนครับ โจผอโทรมาเร็วเร็ว
นี่วะ
เออ
ครับท่านผอโอ้ย แค่โอ้รู้เรื่องเลยเนาะ เอามื่อนี้ศิลปินมาหลาย
ครับผม
ขอบคุณน้องบิ๊กโตเกียวมิวสิคอ้าวมีอะไรจะฝากกับพี่น้องบันแพง
โอเคโอเค
ฝากพี่น้องน้ำเนี่ยครับผมกับฝากภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่กำลังจะ
เฮาพี่น้อง
เออ
ฉายแล้วเร็วๆนี้นะครับผมกับภาพยนตร์คายอ้อ
โอ้โห
ครับ
เข้าสิฉายเมื่อไรไอ้
17 กรกฎาคมนี้ครับนับถอยหลังอีก40 กว่ามือ
17 กรกฎาคมนี้อีก40กว่ามือผมก็เป็นนักแสดงคือกันในเรื่องบอกเลยว่าออกแทบทุกฉาก
แมนบ่
ไม่ได้เบิ่งตัวอย่างแล้วพี่น้องเป็นตายานครับ เป็นหนังของคนอีสานที่ผมคิดว่า น่าจะโดนใจคนไทยทั้งประเทศบอกเลยว่าผู้ใดบ่ได้เบิ่งหนังเรื่องนี้ผ่านแน่นอน
ครับ
อุ๋งอิง บอกเคยได้เห็นเล่นบทบาทแบบนี้ก็เคยได้ก็ได้เห็น
พระเอกมาพระเอกมา มาแล้วครับพระเอกเรื่อง
ไปละไปละ
คายอ้อนะครับ
โอ้โหพระเอก700 ล้านนะเนี่ย
พระเอก700 ล้านจากประสบผลสำเร็จเรื่องสัปเหร่อนะครับปรบมือให้เพชรนฤพลคร
โอ้โห ครับผมปรบมือ คนครัับมาล่ะมา
บ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่อย
มาพระเอกคือเป็นยังซี่
เดี๋ยวอันนี้ดีตัวจริงหรือตัวปลอมเนี่ย
มามาล่ะได้บ่ได้บ่ พอยอมพอค่อยๆบ่ล่ะ หามึงคือว่าเอ็นร้อยหวายขาดมันไปเตะฟุตบอลนะครับ คือว่าแฟนคนดูฟุตบอลเยอะกลัวเขาไม่รู้ว่าเตะบอลเก่งแล้วก็ประสานงานกันเอ็นร้อยหวายขาดเสียงดังยังไงฮะ พูด เอ็นร้อยไว้บ้านมึงดังพูดบ่
เอาจังซี่ให้หมู่เจ้าเว้ากันซาเด้อข่อยขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าแพร่ก่อนข่อยจะไปเตรียมโชว์ลูกข่อยสิมาขึ้นมาเสื้อไผ่พี่น้องหน้าเวที
เออ เอา อ๋อบอก
หมู่เจ้าเว้ากันโรดซาเด้อเอาเดี๋ยวจังพอกันช่วงต่อไปครับพี่น้องขอบคุณคร
อ๋อ ปรับมือนะครับเพิ่นไปเป็นเสื้อผ้าเนาะพี่น้องเนาะ
บ
แมนครับมาหันกันนักแสดงดาราหลักคายอ้อนี่เดี๋ยววันปิดฤดูกาลนะครับศิลปินดาราคายอ้อมาเต็มเรืองเลยพี่น้องอยากเมืองมาครับ เดี๋ยวจัดให้เลยวันนั้น
อยากดูมากเลย
มืออื่นไปพอกันพี่ดิวธีรพัฒน์ผมลงจากนี้6
ครับผม
ทุ่มก็สิเดินทางไปกรุงเทพต่อนะครับมีงานอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัย
ครับผม ถูกต้องครับใช่
บ่ายโมงเอามือนี้ศิลปินพระเอกเน็กนฤพลนะครับ
ลองเพลงนะครับ ขออนุญาตน้องสู่พี่น้องสารคามบ้านแพงฟังครับผม
ปกติมาเที่ยวก็เลยว่าเชิญขึ้นห้านจักบาทเนี่ยเนาะ
สบายมากครับ
ขาเพิ่นบ่ดีพี่น้อง
พอยืนได้อยู่ครับขอบคุณมากครับ ผู้สาวสารคามที่หน้าตาดีส่งเสียงดังๆได้บ่ครับ โอ้ยน้อ เอาโลดเด้อเด้อละ เอาที่สบายใจ คันสิไปนำเขาบ่ว่ายังดอกทาง หัก แต่ตายคือน้ำเจ้า เสียดเอาดอกทางดี คำเอ่